อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลุยในเนื้อหาส่วนที่สามกันเลยนะครับ ในส่วนนี้จะพูดถึงเรื่องหมิงเทียนเจี้ยน ดังนั้นหมิงเทียนเจี้ยนคำนี้แปลว่า เจอกันวันพรุ่งนี้ ความหมายของมันแล้วก็การใช้งานจะสื่อถึงเรื่องของเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันนะสำหรับ ตัวนี้นะครับจะเป็นของพี่ๆม สี่ นั่นเอง อ่ะเรามาดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาคราวนี้อาจารย์แม่ขอพาพวกหนูไปดูที่คำศัพท์หน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยพวกเราอาจจะงงในประโยคแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาแปลนะครับ ตอนที่เข้าสู่ dialogue กัน ลุยคำศัพท์กันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ学ข้อที่สอง英语ส่วนข้อที่สองตรงนี้เยอะมากเลยดังนั้นพวกเราลองสังเกตนะ มันคือชื่อที่เป็นภาษาของแต่ละภาษาทั่วโลกที่ที่เรียกว่าเป็นภาษาหลักๆเนาะ ดังนั้นเราก็ค่อยๆจำทีทีละตัวนะครับ ข้อที่สองนะครับ เริ่มใหม่ตรงคำว่าอิงหยู่อิงก็มาจากคำว่าอิงคล้ายๆกันนะก็มา ก็ได้คำศัพท์แปลว่าภาษาอังกฤษนะครับ ตัวต่อไปอาราโปหยู่คือภาษาอาหรับิก เต๋อหยู่ภาษาเยอรมัน เอ๋อหยู่ภาษารัสเซีย ฝาหยู่ภาษาฝรั่งเศส หนูดูนะทำไมอาจารย์ถึงออกเสียงเป็นฝาหยู่ก็เพราะว่ามันเป็นเสียงสามซ้อนเสียงสามเห็นไหมก็กลับไปสู่ในเรื่องของบทที่หนึ่งของเรา 韩国语ภาษาเกาหลีใต้นะครับ日语ภาษาญี่ปุ่นและสุดท้าย西班牙语ภาษาสเปนอ่ะเก็บคำศัพท์ตัวต่อไปครับ ไม่ทันนะหนูกดพอสย้อนดูนะครับ ข้อสามครับ ตุ้ย ถูกต้อง明天 tomorrow เห็นไหมพรุ่งนี้ 见คือการเจอ ดังนั้นเมื่อเราเอาสี่ ห้ารวมกันเป็น明天见จึงแปลว่าเจอกันวันพรุ่งนี้去ไป邮局ไปรษณีย์จี้คือการส่งส่งในที่นี้คือส่งไปรษณีย์นะครับ พวกซองจดหมายอะไรอย่างนี้ได้นะ จะไม่ใช่เป็นพัสดุที่เป็นกล่องเป็นลังนะครับนะตัวนี้ต้องแยกข้อความกันดีๆ เดี๋ยวเราไปเสริมกันในห้องเรียนนะต่อไปข้อเก้าครับ สิ้นสิ้นคือซองจดหมายนั่นเอง ต่อเลยเบอร์สิบครับ银行ธนาคาร取คือไปกดเงิน钱คือเงิน取จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแปลความหมายตรงตัวศัพท์เนี่ยแปลว่ารับได้รับ取钱ได้รับเงิน แต่พอมาใช้ในบริบทอักษรภาษาไทยเรา มันไม่ได้แปลว่าฉันไปรับเงินที่ธนาคารถูกไหมเราไปกดกดเพื่อได้เงินออกมานั่นเอง ดังนั้น取钱จึงแปลว่ากดเงินนะครับ ตีความหมายให้เข้ากับบริบทไทย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นคำศัพท์ตัวเลขหมดเลย ลิ่วเลขหก ชีเลขเจ็ด แล้วก็จิ๋วเลขแปด ดังนั้น หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่งถึงสามสิบ ตรงนี้นักศึกษาต้องไปทบทวนดีๆนะ นักเรียนทั้งนักเรียนด้วยนะครับ อ้าว คราวนี้เรามาดู เรามาดูใน phonetic กันเลยอ๋อก่อนของ phonetic ขอโทษทีพอเราได้ศัพท์แล้วใช่ไหมเราก็ไปดูในเนื้อหาเนาะเออไปดูใน课文ก่อนนะครับอ่ะเรามาดูส่วนที่หนึ่งครับ学汉语แปลว่าเรียนภาษาจีน เป็นบทละครคุยกันง่ายๆระหว่าง A B A B ครับ A บอกว่า你学英语吗พวกเราลองฟังอีกรอบนะครับ你学英语吗 B ตอบว่า不学汉语 A เริ่มถามว่าคุณเรียนภาษาอังกฤษไหม B บอกไม่เลย ฉันเรียนภาษาจีน เห็นไหมฮะ A ถามตอบว่า去北京吗แล้วไปปักกิ่งไหมล่ะ B ตอบว่า对โอเค แบบนี้แสดงว่าเขาไปปักกิ่งนะครับ ส่วนที่สองครับ明天见แปลว่าเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ A เริ่มต้นว่า你去邮局寄信吗你去邮局寄信吗แปลว่าคุณไปไปรษณีย์ไปส่งจดหมายใช่ไหม ตรงนี้โครงสร้างนะครับในการใช้ ในการใช้ประโยคนี้นักเรียนต้องฟังดีๆเลยนะ ใครที่เรียนในห้องเรียนแล้วก็ต้องย้ำนะครับ你去邮局มันจะหมายถึงคุณไป ไปไปในที่นี้คือ verb ถูกต้องไหมไปแล้วตามด้วยสถานที่ก่อน ความหมายของภาษาจีนคือมันจะตีความแบบนี้นะครับ คุณไปที่ไหน แล้วค่อยไปทำอะไรเห็นไหมจะแตกต่างกับการเรียงประโยคของภาษาไทย ถ้าไทยเราจะเป็นลูกใครทำอะไรแล้วตามด้วยที่ไหนที่ไหนอย่างเช่น ฉันไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์ แต่ถ้าจะแปลตามภาษาจีนต้องแปลว่า ฉันไปไปรษณีย์ส่งจดหมายเห็นไหมครับ ดังนั้นในโครงสร้างนี้นักเรียนนักศึกษาทุกคนต้องระวังดีๆนะครับ ข้อต่อไป B บอกปูชี่ไม่ไป ด้านหลังครับเขาบอกว่าอะไรเอ่ย去银行取钱去银行取钱ไปธนาคารเพื่อไปกดเงินอ่า A จะไปไปรษณีย์เนาะถามว่า A A ก็เริ่มถามแหละ B อ่ะ B ไปไปรษณีย์ไหม B บอกไม่ได้ไป ฉันจะไปกดเงินที่ธนาคาร ทั้ง A และ B ก็เลยแยกย้ายกันด้วยประโยคว่า明天见明天见งั้นเจอกันวันพรุ่งนี้เห็นไหมครับอ่ะลองฟังทั้งหมดใหม่อีกหนึ่งรอบ你去邮局寄信吗？不去。去银行取钱。明天见。明天见。โอเคนะครับคำศัพท์บอกไปแล้วนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนดูเนาะเราก็เข้าสู่ในส่วนของ phonetic นะครับ phonetic ก็คือจะเป็นตัวเสียงที่เป็นพยัญชนะมีอยู่ สาม ตัวคือ J Q X หรือเราจะออกเสียงตามโทนโทนในการฝึกก็คือ G C C ถูกไหมฮะ G C C ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยเอาไปรวมกับสระด้านล่าง แต่จะมีความพิเศษเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเอ๊ะมันพิเศษอย่างไร G ก็คือถ้ามาออกเสียงจะออกเสียงเป็นจอจาน Q ชอช้าง X ซอโซโอเคไหมเดี๋ยวอาจารย์จะพาอ่านแค่แค่ แค่สามบรรทัดพอเนาะอย่างเช่น I คือสระ e ก็กลายเป็น G C C เห็นไหมฮะ I A จริงๆก็คือเสียงสระเอียนั่นแหละ แต่ตัวนี้พวกเราต้องระวังดีๆเลย ในเมื่อมันเป็นออกเสียงสระเอียก็ตาม แต่มันห้อยท้ายด้วยตัว A ดังนั้นจะมักออกเสียงว่าออกเสียงห้อยท้ายเป็น R ยังไงล่ะครูแม็ก ดังนั้น I A จะไม่ใช่เอียอย่างเดียวแต่กลายเป็น เอีย R ออกเสียงแบบนี้ครับ เอีย R พอเจอ J I A ก็เป็นจาเห็นไหม Q I A ก็เป็นชา X I A ก็เป็นเซีย เห็นไหม เราดูอีกแถวหนึ่งแล้วพวกเราจะสังเกตอ๋อมันเป็นแบบนี้จริงๆเราไปดูกันเจีย เชีย เซียเห็นไหม อ่ะคราวนี้อาจารย์จะลองเอาหกตัวนี้นะครับมาลองอ่านจับคู่ซ้ายขวาพวกเราลองสังเกตนะ เจีย เจีย เชีย เชีย เซีย เซีย เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมอ้าวอีกสองตัวลองอ่านดูสิเลีย เลีย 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 แต่ถ้าเป็นตัว y จะเป็นตัวพยัญชนะกึ่งสระซึ่งเดี๋ยวจะมีการอ่านในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ้าวต่อไปทีนี้มันเป็นลักษณะ สระที่เป็น ไอ เอ โอ ไอ เอ โอ คือสระเสียงเอียวดังนั้นก็กลายเป็นอะไรครับเจียว เชียวเซียวเห็นไหม เปียวเพียวเมียวเตียวอะไรตรงนี้ไล่ลงไป ไอ ยู ก็คือลักษณะเสียงอิวก็กลายเป็นอะไรนักศึกษา นักเรียนครับคืออะไรเอ่ยจิวถูกต้องไหมลูก ชิวและซิวไม่เข้าใจกดพอสนะครับไม่เข้าใจกดพอสนะลองฝึกใหม่หลายๆรอบนะเนี่ยเอาใหม่สิจิว ชิวและซิว ตัวต่อไป ไอ เอ เอ็น คือสระเสียงเอียนกลายเป็น เจียน เชียนและเซียนทันไหม ไอ เอ็น คือสระเสียงอินต้องกดพอสนะครับเป็นจิน ชิน ซิน ไอ เอ เอ็น จี ก็คือออกเสียงเหมือนเจียนเลยอ่ะเออออกเสียงเหมือนเอียนใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่มี G คุณแม่บอกแล้วว่าก็คือจะให้มีเสียงเป็นงองูดังนั้นตัวนี้แหละลูก จะเป็นสระออกเสียงเป็นเอียงนะครับเสียงเอียงก็กลายเป็น เจียง เชียงและเซียงเห็นไหมค่อยๆแกะนะต้องค่อยๆเพิ่มนะพี่ม สี่นะนะครับพี่ม สี่แล้วก็ทุกทุกท่านที่ สนใจในภาษาจีนนะครับต้องไล่เก็บเสียงพร้อมกันตัวนี้ก็กลายเป็นจิง ชิงและซิงเห็นไหมลูกอีกหนึ่งรอบครับจิง ชิง และซิง ต่อไป J I O N G เป็นจง ชง และชง ฟังอีกรอบนะครับ จง ชง ชง ทันไหม เอาให้ทันนะครับ ค่อยๆไล่แบบนี้ เอาละ ในส่วนที่มันเป็นโฟนไอตรง phonetic ตรงนี้คุณแม็กไม่ค่อยซีเรียสเนาะ อ่ะ เรามาดูในส่วนนี้ครับ ส่วนที่สามหรือว่าการเปี้ยน เปี้ยนเตี้ยวของเสียงตัวปู้ ตรงนี้พวกเราไม่ว่าจะอยู่ในระดับใดก็ตาม จะมต้น มปลาย หรือว่าจะเป็นระดับพี่มหาวิทยาลัยนะครับ สิ่งที่พวกหนูต้องระวังดีๆ ก็คือเรื่องการออกเสียงปู้นั่นเอง ตัวนี้เสียงเสียงพื้นฐานของเขาจริงๆเนี่ยออกเสียงปู้นะครับ ที่แปลว่าไม่ แต่ถ้าเอาเสียงเนี่ยตัวปู้นี้นะ ไปวางหน้าเสียงที่หนึ่ง หน้าเสียงที่สอง หน้าเสียงที่สาม ตัวของมันยังคงออกเสียงเป็นปู้เหมือนเดิม ชัดไหมลูก ตัวของมันยังออกเป็นเสียงปู้เหมือนเดิม แต่ ถ้าเอาตัวปู้ไปวางหน้าตัวเสียงที่สี่นะครับ มันจะไม่อ่านว่าปู้แล้ว เพราะตัวมันเองก็เป็นเสียงที่สี่อยู่แล้วใช่ไหม มันจึงมีการปรับเสียงเป็นปูนั่นเอง อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่าง เอาแถวแรก ปู้เฮอ เห็นไหมฮะ ปู้เสียงสี่ ปู้นาน ปู้เสียงสี่ ปู้ห่าว ปู้เสียงสี่ ปูชี่ กลายเป็นปู้เสียงสองทันที เห็นไหมครับ เอาใหม่นะ ดังนั้นเราจะอ่านสองบรรทัดเรียงติดกันนะครับ พอครูแม็กอ่านเสร็จแล้วหนูอาจจะกดพอสแล้วก็ลองพูดตามดู ปู้เฮอ ปู้นาน ปู้ห่าว ปูชี่ ปู้เก้า ปู้ร้าย ปู้เสี่ยว ปูเสี่ย โอเคไหมครับ เออ ไม่ยาก ไม่ยากเนาะ ค่อยๆเก็บเสียง ต่อไปเป็นในส่วนของเลี่ยนสี ลุยกันครับว่าเลี่ยนสีรูปแบบนี้มีอะไรครับ เริ่มเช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  ไม่ทันเคาะ เอ่อ อะไร อะไรนะ ถ้าไม่ทันก็กดพอสนะครับลูกนะ ต่อไปคุณแม่ไปอย่างเร็วครับ ชี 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 จี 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 曲徐许去取千钱浅欠钱六六六六六七七七七七九九九九九明明明明明天田田天天เจียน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 ทันไหมครับ ฝึกนะฝึกไปอีกไม่ทันกดพอดเลยไป อ่านเสียงปู้กันครับ ปู้เฮอ ปู้หมาง ปู้เกา ปู้เย่า ปู้ทิ้ง ปู้เฉว ปู้ตง ปู้ขั้น โอเคไหมครับ ทันนะตัวต่อไปจะเป็นลักษณะการอ่าน pronunciation and tones ลองไปฟังกัน G C C G C C เจียนเชียนเซียน เจียงเชียงเซียง เอาให้ทันนะครับ จินชินซิน จิงชิงซิง เจียนจวนเฉียน เฉียนเสียนเฉียน จินจุนฉิน ฉินซินซุน จีจีฉี ฉีซีซี ยาก ต้องบอกว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยออกเสียงยากจะแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วหนูก็ฝึกไปเรื่อยๆก็จะปวดแก้มซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะครับนะอ้าวตัวต่อไปจาเซียซิง ซิงเจียงเฉียง เจ้าเสี่ยวฉิวซิวเจียเฉีย เจียเสียเฉียวเสี่ยวจิงชิง ต่อไปอ่านจับคู่นะครับจีชี่举旗举行句型努力履历ด้านขวาบ้าง休息修理需要需要取钱提钱ไปต่อครับ今年明天อ่ะไม่ใช่今年เนาะ今天今天明天今年明年东边西边前边后边ต่อไป全线全面新鲜新年เริ่มคุ้นไหม ถ้าใครลองฝึกพูดบ่อยๆก็จะคุ้นมากๆนะครับ มันจะมาหนักตรงนี้แหละนักศึกษานักเรียนทุกคนเลยตรง read and learn ในการอ่านตัวจีนที่ไม่มีพินอินมาประกบดังนั้นพวกหนูต้องมีสติในการอ่านกันนะครับอ่ะวงเล็บหนึ่งตุ้ย ฉี เฉียน ฉีลองกดพอสดูก่อนก็ได้ก่อนที่คุณแม่จะออกเสียงแล้วก็ลองเช็คว่าเอ๊ะเสียงของตัวเองถูกหรือเปล่านะครับ银行邮局明天英语去邮局去银行去取钱去寄信学英语学汉语去北京明天见ไปดูเป็นลักษณะประโยค A B ข้อที่สองกันครับ A บอกว่า你学英语吗 B ตอบ不学汉语去北京吗对ด้านขวาบ้างครับ你去邮局吗不去我去银行取钱明天见明天见เห็นไหมครับค่อยๆแกะนะค่อยๆแกะตัวจีนนะครับอ่าทีนี้เรามาดูในการเติมคำศัพท์ครับมันจะเป็นอะไรโลกถ้า A บอกว่า你学英语吗 B ก็เป็นปู้แล้วก็เติมอะไรจะไปที่ไหนเด็กๆสามารถใส่ไอเดียเอง A ถามต่อ去北京吗หนูจะตอบเป็นตุ้ยหรือปูตุ้ยก็ได้เห็นไหมฮะข้อที่สอง A ควรจะถามว่าอย่างไร B บอกว่าปู้学汉语ก็ล้อเลียนจากข้างบนเลยถูกไหมลูกก็เป็น你学英语吗แบบนี้ได้นะครับตัวนี้หนูก็ไปใส่อาจจะล้อมาตามกันก็เลยเป็น去北京吗แบบนี้นะครับอ๋อแล้วก็คุณแม่ขออนุญาตย้ำอย่างนี้นะเอ่อในการเขียนพินอินเนี่ยถ้าหนูสังเกตนะตัวหน้าสุดจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือ capital letter หรือถ้าเป็นภายในประโยคและเป็นตัวใหญ่แสดงว่าตัวนั้นเป็นคำเฉพาะนั่นเองเห็นไหมอย่างเช่น英语ภาษาอังกฤษ北京ชื่อเมืองหลวงแบบนี้นะครับอ้าวด้านขวาสามสี่ก็เช่นเดียวกัน你去邮局吗หนูแต่งประโยคเองได้เลยมี明天见ควรจะตอบอย่างไรอืมเนาะมันก็จะ relate กันคล้ายๆกันนะครับหลังจากนั้นตัวนี้หนูก็สามารถให้เวลาตัวเองมาเติมเอ่อแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกอ่านพินอินให้คล่องแคล่วนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในใบงานก็มีนะเมื่อพวกเราฝึกอ่านแล้วหนูก็สามารถเอาใบงานนั้นแหละครับมาอ่านให้ครูแม็กฟังแล้วก็เราก็ให้คะแนนได้เลยจำได้ว่าเคยให้พวกเราฝึกทำกันแล้วเนาะอ้าวสำหรับบทนี้นะครับเนื้อหาจะไม่หนักมากแต่ถ้าเราไม่ทบทวนมันจะหนัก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 ขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นขอให้พวกเรามีสติแล้วก็ค่อยๆทบทวนเวลาเราเรียนในห้องเรียนเราอาจจะไปกันได้ช้าแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่จะพาให้เราสรุปกันแล้วเราก็ช่วยระลึกในการเรียนรู้ของตนเองได้อีกหนึ่งทางนะครับก็ขออวยพรให้พวกเรานะครับตั้งใจเรียนนะครับใจเจียน好好学习天天向上สำหรับ บทที่สามก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับกดเข้าไปดูลิงก์เพื่อทบทวนในรายวิชาหรือตัวบทถัดไปวันนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ